นครนายก พิธีเปิดการแข่งขันกีฬาศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษา ท่าช้าง วังกระโจม ท่าทราย ที่สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครนายก นางสาวจิรชยา คงแสนคำ รองผู้อำนวยการ สพป.นครนายก เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษา ท่าช้าง วังกระโจม ท่าทราย โดยมีนายวุฒิชัย พันงาม ประธานศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษา ได้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้ โดยมีโรงเรียนที่เข้าร่วมการแข่งขันมี หก โรงเรียน ได้แก่ โรงเรียนอนุบาลเมืองนครนายก โรงเรียนชนนายกสงเคราะห์ โรงเรียนวัดท่าทราย โรงเรียนวัดโบสถ์การร้อง โรงเรียนวัดท่าช้าง และโรงเรียนวัดเจดีย์ทอง โดยดำเนินการจัดการแข่งขันกีฬาระหว่างวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษา ท่าช้างวังกระโจม ท่าทราย ประจำปีการศึกษาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในครั้งนี้ จัดกิจกรรมกีฬาเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อการพัฒนาสมรรถภาพทางร่างกาย สร้างเสริมคุณภาพทางด้านจิตใจให้สูงขึ้น ให้รู้แพ้รู้ชนะ รู้อภัย เล่นกีฬาตามกติกา อันเป็นการสร้างเสริมวินัยให้เกิดขึ้นในตนเอง การเล่นกีฬาจึงมีคุณประโยชน์มากมายแก่เด็กและเยาวชน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เด็กนักเรียนมีคุณภาพพลานามัยแข็งแรง เพื่อฝึกการเป็นผู้นำ ผู้ตามที่ดี มีน้ำใจเป็นนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย เป็นการเสริมสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ และส่งเสริมให้นักเรียนได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ และห่างไกลยาเสพติด สมบัติเนินใหม่ รัชชานนท์เนินใหม่ ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน